สวัสดีจ้า เนื่องจากอาทิตย์ก่อนเราลงผัดหมี่โคราชไปยอดวิวดีมาก 5,000 กว่าวิว และมีพี่ๆใจดีส่งดาวมาให้เราด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธีทำและเครื่องปรุงกันค่ะ เริ่มจากนำกระเทียมและหอมที่โขลกไว้มาผัดกับหมูสามชั้นให้เหลืองหอม จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา น้ำมะขาม ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ผงชูรส ผัดน้ำซอสให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไป เติมซีอิ๊วดำเพื่อสีจะได้สวยงามขึ้น ใส่พริกป่นสำหรับคนที่ชอบเผ็ด จากนั้นเติมเส้นหมี่โคราชลงไป กะปริมาณให้พอดีกับน้ำ เพิ่มความนัวด้วยไข่เป็ด ผัดไปเรื่อยๆ ให้เส้นกับน้ำซอสเข้ากัน เมื่อเส้นสุกได้ที่แล้วใส่ผักที่เราชอบ ถั่วงอกและกะหล่ำปลี ผัดให้เข้ากันจนผักสุก ดูท่าแล้วน้ำซอสยังเหลือ เราจะเติมไข่เพิ่มไปอีกหนึ่งฟอง ผัดให้เข้ากันจนสุก เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว ใส่ต้นหอมที่ซอยไว้ลงไป เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผัดหมี่โคราชที่เส้นเหนียวนุ่ม อร่อยเข้มข้น แซ่บนัวแล้วจ้า ใครชอบกินผัดหมี่เหมือนเราก็ไปทำกันได้นะ